ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ I am pimmie และแกะกล่องของติ่งกันอีกแล้วนะคะ สำหรับของติ่งในวันนี้นะคะทุกคนไม่ได้มาจากร้านใหญ่อะไร ขอเรียกว่ามาจากนอสอชาวทวิตดีกว่าเนาะ เพราะว่าเป็นจากเพื่อนในทวิตของเราเอง เป็นน้องในทวิตนะคะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยดีกว่า วันนี้มีสองชิ้นเลยทุกคน ชิ้นแรกนะคะ เป็นสินค้าที่ศิลปินเป็นพรีเซนเตอร์อีกแล้ว เป็นเอ่อหมวดเสื้อผ้าเครื่องประดับนั่นเอง ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวกับที่เราเคยซื้อไปแล้วเหมือนกัน นั่นก็คือ SKECHERS นั่นเอง แต่คราวนี้นะคะเราได้หมวกมาค่ะ หมวกจากเอ่อนอฟอนะคะ น้ำฟ้าเป็นคนกดให้นั่นเอง ขอบพระคุณมากนะคะ คราวก่อนเราซื้อเสื้อแจ็คเก็ตไปแล้วใช่ไหมทุกคน คราวนี้เราก็จะมาที่หมวกกันบ้าง หมวกอันนี้นะคะ พรีเซนเตอร์ก็คือน้องๆ TNT Teens in Time สุดหล่อของเราเอง ตอนเห็นครั้งแรกก็คือชอบเลยทันทีนะคะ เพราะว่าหมวกสีน่ารักมาก เราเห็นน้องๆใส่กันอยู่สามสีก็คือมีสีม่วง แต่ว่าแจ็คเก็ตอะเราสีม่วงไปแล้วถูกไหม คราวนี้เราก็อยากจะได้หมวกสีอื่นบ้าง ทีนี้มันจะมีสีนี้กับสีออกส้มๆ พีชพีชหน่อย เราก็แบบเออ สีฟ้าละกัน สีฟ้าน่ารัก เพราะว่ามันไม่ใช่สีที่แบบสว่างสดใสอะไรมากมายนะคะ มันจะออกเป็นสีพาสเทล สวยมาก ตอนนี้เรายังไม่ได้ปรับให้เข้ากับหัวเราเลยนะคะ น่ารักมาก พอให้น้ำฟ้ากดจริงๆเนี่ย ปรากฏว่ามันมีสีอีกเยอะมาก คือมันไม่ใช่แค่สีที่น้องใส่เนาะ แต่ว่าใจเราปักมาที่สีนี้แล้วทุกคน มันสวยมาก เราก็คือเป็นคนที่มีหมวกเยอะมากเหมือนกัน ทั้งๆที่มีหัวเดียวเนาะ ถ้าเกิดใครเห็นในคลิปต่างๆของเราก็คืออาจจะมีใส่หมวกมาเอ่อถ่ายคลิปบ้างอะไรบ้าง ก็คือเยอะนั่นเอง มีมาเพิ่มอีกใบหนึ่งแล้วนะคะ คราวก่อนที่ได้แถมมาก็คือเป็นหมวกอีกเหมือนกัน นี่ก็หมวกอันนี้ซื้อเองเลยนะคะ บวกกับช่วงนั้นมันเป็นโปรโมชั่นด้วยพอดีก็เลยตัดสินใจเอาวะ ราคาไม่แรงเท่าไหร่ จัดมาค่ะ เรามาลองใส่ดีกว่าทุกคน ใส่กับแจ็คเก็ตที่ซื้อไปคราวก่อน เราคิดมาแล้วว่าสีมันใกล้เคียงกัน นี่ เฮ้ย ฮิปฮอปมาก สำหรับเราแล้วอะ เราว่าเดี๋ยวนี้คนใส่เสื้อผ้าแบรนด์กีฬากันเยอะขึ้นเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ได้ออกแบบให้มันไว้สำหรับเล่นกีฬาอย่างเดียว เราสามารถใส่ไปเที่ยว ใส่ไปทำงาน เหมือนปกติในชีวิตประจำวันเราก็ใส่รองเท้ากีฬานะคะ ตอนนี้ก็เลยคิดว่า เสื้อผ้ากีฬามันกลายเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันไปแล้ว คือใส่ใส่ใช้ชีวิตปกติเลย ไม่จำเป็นต้องไปออกกำลังกายก็ได้นะจ๊ะ เห็นไหม มันก็เท่นะคะทุกคน สุดยอด มาต่อกันที่ชิ้นที่สองทุกคนนี่ค่ะ ชาอูหลงพีชนั่นเอง ชาหลี่นี่ เป็นเอ่อชาที่ จั๋วเสียนกับอี้ฝานวง Bon Bon Girls ขายนั่นเอง อันนี้ขอออกตัวก่อนนะว่าเราไม่ได้ซื้อนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องฟอนต์นั่นเองนะคะ ที่เอ่อสุ่มแล้วก็ <laughs> สุ่มแจกแล้วก็เราได้เป็นผู้โชคดี ก็เลยได้ชาอู่หลงพีชมา ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบเป็น เป็นถุงชาชงเนาะ คือเราอะเป็นคนชอบกินชาก็จริง แต่ว่าเราไม่เคยชงชากินเองเลย คือเมื่อก่อนก็เคยชงบ้างเนาะ แต่ว่าเป็นชงให้คุณย่านั่นเอง เป็นชงแบบใบชานะคะ อันนี้ก็คือเป็นให้เรามาชงเอง แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะชงไม่เป็นทุกคน ตรงนี้นะคะ เขามีวิธีการบอกไว้ให้ ใช้น้ำ สองร้อย มิลลิลิตร ความร้อน หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะคะทุกคน เป็นอุณหภูมิที่ดีที่สุดเนาะ แล้วก็ต้มไว้ สอง นาที แล้วก็หนึ่ง หนึ่งห่อ หนึ่งถุงชา ชงได้ สาม ครั้งด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาลองชงดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อยากรู้ว่าระหว่างชาอูหลงพีชกับสาวๆสองคนนี้นะคะ จั๋วเสียนกับอี้ฝานอะไรจะหวานกว่ากัน แต่เราว่าชาพีชก็สู้ไม่ได้อ่ะ สองคนนี้คือหวานที่สุดแล้วนะคะ สาวๆน่าจะอยากให้เรารักษาสุขภาพก็เลยให้เราได้สุ่มเป็นผู้โชคดีของชาอันนี้ ถ้าเกิดได้นั่งทำงานจิบชาก็น่าจะแบบว่า อืม อโรมาสุนทรีดีนะคะ
ห
อมกลิ่นพีชฟุ้งมากทุกคนแล้วก็ไม่ฝาดเลย ชุ่มคอมาก ขอบคุณน้องฟอนต์อีกครั้งหนึ่ง เราก็ได้ของติ่งมาสองชิ้นด้วยกัน ชิ้นนี้ซื้อเอง ชิ้นนี้ได้สุ่มเป็นผู้โชคดีมานะคะ แล้วก็ที่ข้อมืออันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่เห็น อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นของที่ระลึกจากบ้านฟู่หางไดอารี่นะคะ มาพร้อมกับแอลกอฮอล์ฉีดมือนะคะ ลายอู่จี้เฟิง ซึ่งเป็นเอ่อเมนของแอดมินนั่นเอง อันนี้ช่วยโฆษณาให้เขาอีกนะคะ ไปติดตามกันนะคะทุกคน บ้านฟู่หางไดอารี่ พูดแล้วก็คิดถึงจี้เฟิงเหมือนกันทุกคน ขอนอกเรื่องไปอีก ก็คือสองปีที่แล้วอ่ะ อ๋อ ตอนเพิ่งจบรายการช่วง สองพันสิบเก้า ใหม่ๆใช่ไหม อู่จี้เฟิงก็มาไทย มางานเปิดตัวแอป Oh Watch Thailand นะคะ แล้วเรากับเพื่อนๆก็คือไปหาน้องกัน ก็คือเป็นความทรงจำที่ดีมาก อย่างน้อยเขาก็ได้รู้ว่ามีแฟนคลับไทยกลุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้กับเขา พูดแล้วก็คิดถึงอะทุกคน มีของติ่งเยอะแยะมากมายนะคะ ที่รอรีวิวเราก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้เราจะได้ลงเมื่อไหร่ แต่ก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดเนาะ นี่ ครั้งหน้าเราจะมีของติ่งอะไรมาแกะกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย